สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหรือก้องธรณีมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดระยองซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมที่ย่านสายไหมนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านคู่ชกหนึ่งปอนด์นะครับต่อน้ำหนักให้ชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามหนึ่งปอนด์ครับชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือเจ้าจอมโหดดาบรันสารคามหรือลูกกอกชอโชคบัญชาชัยนะครับเป็นนักชกจากเมืองโคราชครับซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม ลดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมล็อกตีเหนียวแน่นบุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามก็แพ้คะแนน นิวสยามหมวดจงปางสีดาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนรุ่ง สามบี กอดิศักดิ์เมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมก็เป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านแข้งซ้ายแรงแล้วก็วงในไล่แขนเก่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงชกดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับก็แพ้คะแนนปากีสถานเอราวัณเมื่อวันที่ ยี่สิบเก ยี่สิบหก สิงหาคม ยี่สิบหก กันยายนนะครับโทษที ยี่สิบหก กันยายน สองร้อยสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตและก็ชนะคะแนนเด็กเมืองชนพีบุญหลายเมื่อที่ เจ็ด ตุลาคม สองร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดระยองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียให้ไปห้าดาวครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือศิลปะไทยสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือเพชรลำซิ่งนุ้ยสี่มุมเมืองหรือทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยหนึ่งปอนด์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับสำหรับเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยราวัยมวยไทยที่จังหวัดพังงานะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรสองเลลาวัยมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็เป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกตี และก็เป็นมวยที่สูงยาวได้เปรียบรูปร่างบูดุดันไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็แพ้คะแนนโล่ทองกวยในเมืองยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนทองสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเดี๋ยวดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเกมเตะขาต่อยหมัดแรงแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงเสียเปรียบรูปร่างแต่ถ้าว่าอาวุธหลากหลายกว่าคำนี้คือสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดศิลปะนะครับก็ไปชนะน็อกสลันน้ำจิ้มดาบรันสารคามในยกที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนนิโรธสบุญมีฤทธิ์เมื่อที่ สิบ ตุลาคม สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือ ฟอร์มหลังของน่านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรสองเลลาวัยมวยไทยนะครับสูงใหญ่ยาวเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งได้น้ำหนักหน้ารุ้นหน้ารองนะครับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทย จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฟ้าประธานสิงห์อาชวินหรือปอเพชรไข่แก้วหรือโลตัสตชดสามสี่สี่นักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมหรือภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือพิชิตหรือใจสู้หรือแดนพิชิตเอกบางไทรหรือเพชรพิชิตยอภูมิประเทศหรือชนะมานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือมหาโชคหรืออชนะชัยนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยอีวฟสามหกศูนย์ที่เทพประสิทธิ์ พัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านฟ้าประธานสิงห์อาชวินชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสาม นะครับโทษทีลดไป หนึ่งจุดสาม ส่วนทางด้านหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมนะครับ ก็เป็นลูกชายของเจ้าตะเกียบทองสิทธโอเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านดักศาสตร์แข้งแทงเข่าแล้วก็เตะซ้ายแรงหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมนะครับก็ไปชนะคะแนนยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิต ไฟล่าสุดชนะน็อกสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนในยกที่สามเมื่อที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมนะครับเดี๋ยวเราดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าประธานสิงห์อาชวินกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านฟ้าประธานสิงห์อาชวินนะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงแล้วก็เป็นมวยที่ อันตรายครับยืนระยะมั่นคงศอกดีหมัดดีหนักทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของน่านฟ้าประธานสิงห์อาชวินนะครับส่วนฟอร์มหลังก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้คะแนนยกมรกตวสังประภัยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านชายโทนวออุรชาในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านฟ้าประธานสิงห์อาชวินนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านฟ้าประธานสิงห์อาชวินผมมองว่าท่าทรหดดีแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงเข่ายัดไส้แรงยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฟ้าประธานสิงห์อาชวิน จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนสนเอราวัณหรือสิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมในค่ายมวยเอราวัณอยู่กับหมวดบังลีกิติศักดิ์มูดอนะครับวันนี้เจอกับทางด้านสามารถปิ่นสินชัยหรือพอมีบุญหรือนอวันชัยนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่นซ้อมในค่ายมวยปิ่นสินชัยนะครับอยู่กับท่านผู้การเสวกปิ่นสินชัยนะครับซึ่งเป็นคู่แฝดพี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านแสนสนเอราวัณชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านสามารถปิ่นสินชัยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสามารถปิ่นสินชัยนะครับก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยดักแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมกล้าแลกกล้าสวนเข้าไวออกไวรวดเร็วตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสามารถปิ่นสินชัยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านสามารถปิ่นสินชัยนะครับก็แพ้คะแนนคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ห้ากันยายนสองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองนะครับแล้วก็ชนะคะแนนสู้ศึก ที ซี มวยไทยเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านสามารถปิ่นสินชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านแสนสนเอราวัณกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแสนสนเอราวัณนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะต่อยซ้ายแรงปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นไล่แขนดีฟันศอกดีหักเทดียืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแสนสนเอราวัณนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแสนสนเอราวัณนะครับ ก็แพ้คะแนนเดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดกระบี่ไฟล่าสุดชนะน็อกพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในยกที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านแสนสนเอราวัณนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสามารถปิ่นสินชัยนะครับ เป็นมวยที่ฝีมือดีเข้าไวออกไววันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้อีกหนึ่งครั้งนะครับครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน สามารถปิ่นสินชัยนะครับจัดไปอย่าให้เสียให้อีกห้าดาวนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ